สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาชวนทำขนมใส่ไส้ อันนี้เป็นสูตรแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ แป้งห่อไส้หอมกลิ่นข้าวเหนียวดำแล้วนุ่มหนึบ ไส้มะพร้าวใส่เน้นๆ หวานฉ่ำกำลังดีสีสวย แล้วมีกลิ่นหอมของน้ำตาลไหม้นิดๆ คล้ายกลิ่นคาราเมล เพิ่มความน่ากินให้กับขนมของเรายิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูความฉ่ำๆของไส้ขนมนะคะ ในส่วนของแป้งนวลก็นุ่มมันฉ่ำละมุนลิ้น เก็บไว้นานก็ไม่คายน้ำหรือไม่เละนะคะ ส่วนผสมของไส้ขนมสูตรนี้คือมะพร้าวทึนทึก 300 กรัม กะทิ 200 มิลลิลิตร แป้งข้าวเหนียวขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 300 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา ลงมือผัดไส้ขนมโดยเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรงแล้วใส่กะทิลงในกระทะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ใส่น้ำตาลทรายแดง เกลือ จากนั้นก็ผัดให้น้ำตาลทั้งสองชนิดละลายเข้าผสมกับกะทิแบบนี้นะ พอน้ำตาลทั้งสองชนิดละลายดีแล้ว ใส่มะพร้าวทึนทึกลงไป แล้วผัดให้มะพร้าวโดนน้ำตาลทั่วถึงกันแบบนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งน้ำงวดเลยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลเริ่มแห้งแล้ว ไส้ขนมก็เริ่มมีความเหนียวหนึบเพิ่มขึ้น ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปแล้วผัดให้แป้งข้าวเหนียวโดนไส้ขนมทั่วถึงกัน สูตรนี้ใส่แป้งข้าวเหนียวเพื่อช่วยให้ไส้ขนมของเรามีความเหนียวหนึบเพิ่มขึ้น แล้วช่วยให้น้ำตาลไม่ตกสะเก็ดด้วยนะคะ ตอนนำไปปั้นไส้ขนมของเราจะได้มีความเหนียวหนึบ ปั้นได้ง่ายด้วยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำตาลแห้ง ได้กลิ่นคล้ายเหมือนน้ำตาลจะไหม้ แต่ไส้ขนมไม่ได้ไหม้นะคะ แค่ได้กลิ่นเหมือนน้ำตาลไหม้คล้ายๆกลิ่นคาราเมลนะคะ ตอนนี้ไส้ขนมที่ผัดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีความเหนียวหนึบได้ที่ ปิดไฟแล้วรอให้ไส้ขนมคลายร้อน จากนั้นก็นำมาปั้นเป็นก้อนขนาดประมาณ 10 กรัมค่ะ ไส้ขนมสูตรนี้จะมีความมันกำลังดี นุ่มเหนียวหนึบแล้วใสวาว สวยงาม ตอนปั้นก็ไม่ติดมือด้วยค่ะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยได้ไส้ขนมทั้งหมดประมาณ 60 ก้อน อันนี้ครูดาแบ่งชิมไปบ้างแล้วนะคะ คือว่ามันอร่อยมากเลยอะมาเตรียมแป้งไว้สำหรับห่อไส้ขนมกันค่ะ สูตรนี้ใช้แป้งข้าวเหนียวขาว 300 กรัม แป้งข้าวเหนียวดำ 150 กรัม น้ำสะอาดเตรียมไว้นวดแป้ง 400 มิลลิลิตร ตอนนวดแป้งให้ใส่น้ำสลับกับการนวดไปเรื่อยๆ จนแป้งนุ่มก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวทั้งสองชนิดมาผสมกันแล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นทยอยใส่น้ำสลับกับนวดแป้งไปเรื่อยๆ จนแป้งนุ่มสามารถนำไปปั้นเป็นก้อนได้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ในส่วนของน้ำสะอาดให้เราทยอยใส่สลับกับนวดแป้งไปนะคะ อย่าเทลงไปพรวดเดียว เพราะอาจจะทำให้แป้งของเราเหลว ไม่สามารถนำไปปั้นเป็นก้อนได้ ถ้าน้ำไม่พอก็ให้เติมลงไปได้ค่ะ ให้เรานวดกะเอานะคะ นวดจนแป้งมีความนุ่มหนึบประมาณนี้ สามารถนำไปปั้นเป็นก้อนได้ประมาณนี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ นำแป้งขนมที่นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาห่อกับไส้ขนม โดยทำตามที่ครูดาทำให้ดูนะคะ กะให้ปริมาณแป้งใกล้เคียงกับปริมาณไส้ขนม คือไส้ขนม 10 กรัม ขนาดของแป้งที่ใช้ห่อไส้ก็ประมาณ 10 ถึง 12 กรัมค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยก็คลึงนิดนึงเพื่อความสวยงาม แล้วห่อต่อไปจนเสร็จเลยนะคะ ส่วนผสมของแป้งนวลคือแป้งข้าวเจ้า 180 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 150 กรัม กะทิ 1,000 มิลลิลิตร หรือว่า 1 ลิตร น้ำสะอาด 1,200 มิลลิลิตร ได้เวลากวนแป้งนวลแล้วค่ะ นำกระทะมาตั้งบนเตายังไม่ต้องเปิดไฟ ใส่แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายและเกลือลงไป ตามด้วยกะทิ แล้วคนให้แป้งข้าวเจ้าละลายเข้าผสมกับกะทิ ใส่กะทิลงไปให้หมดเลยนะคะ คนจนแป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนก็ใส่น้ำสะอาดลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วลงมือกวนแป้งนวลให้สุก กวนไปเรื่อยๆนะคะ พอแป้งนวลเริ่มสุกจะมีความข้นและหนืดเพิ่มขึ้น ในขั้นตอนนี้ให้เราเร่งมือกวนหน่อยค่ะ เร่งมือกวนเพื่อป้องกันไม่ให้ที่ก้นกระทะของเราไหม้นะคะ อันนี้ครูดากวนประมาณ 25 นาทีแล้วค่ะ แป้งนวลมีความหนืดได้ที่แล้ว ปิดไฟแล้วนำไปวางพักไว้ให้คลายร้อน จะได้แป้งนวลมีความเหลวประมาณนี้ค่ะ พอแป้งนวลคลายร้อน นำขนมที่ห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปในแป้งนวลแบบนี้เลย อันนี้คือเราเตรียมห่อขนมด้วยใบตองแล้วนะคะ ใบตองด้านนอกกว้าง 5 นิ้วครึ่ง ยาว 8 นิ้ว ใบตองด้านในกว้าง 5 นิ้ว ยาว 7 นิ้ว นำมาเช็ดทำความสะอาด ผึ่งลมให้นิ่ม แล้วนำมาวางซ้อนกันโดยให้ด้านนวลเข้าหากันอย่างที่ครูดาทำให้ดูนะคะ ครูดาใช้ช้อนคลุกขนมให้ติดกับแป้งนวลแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยก็ตักขนมและแป้งนวลขึ้นมา นำไปวางตรงกลางของใบตอง พยายามวางให้เข้าอยู่ตรงกลางของใบตอง ตอนห่อขนมออกมาจะได้สวยงามนะคะ ใส่แป้งนวลให้มีขนาดกำลังดีให้เหมาะกับไส้ขนมนะคะ จัดใบตองด้านในให้อยู่ตรงกลางของใบตองด้านนอก จับริมใบตองบริเวณด้านยาวรวบเข้าหากัน แล้วพับด้านขวางเข้าหากันอย่างนี้ค่ะ พับอีกด้านมาประกบกัน โดยให้ฐานขนมแคบ ขนมของเราออกมาจะได้มีรูปทรงสูงสวยงาม นี่ค่ะห่อใบตองเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือนำใบมะพร้าวมาทำเป็นเตี่ยวให้กับขนมค่ะ ทำตามที่ครูดาทำให้ดูเลยนะคะ จากนั้นก็นำไม้กลัดมากลัดบริเวณปลายห่อขนม ห่อเสร็จออกมาขนมของเราห่อจะได้ไม่แฟบ รูปทรงสวยงามแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว1ห่อ ห่อขนมห่อต่อไปเลยค่ะ จับใบตองด้านยาวรวบเข้าหากัน แล้วจับด้านขวางพับเข้ามาประกบกัน โดยให้ฐานขนมแคบ ขนมออกมาจะได้ทรงสูง แล้วนำใบมะพร้าวมาทำเตียว ใช้ไม้กลัดกลัดบริเวณปลายห่อขนม นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ห่อขนมของเราออกมาสวยงามไม่แฟบ น่าซื้อน่าหา น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ห่อให้ดูอีกครั้งนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ รวบด้านยาวเข้าหากัน แล้วก็พับด้านขวางเข้ามาประกบกัน จัดตกแต่งให้สวยงาม นำใบมะพร้าวมาคาดเป็นเตียว ใครไม่มีใบมะพร้าวนำใบตองมาทำเป็นเตี่ยวได้ แต่อาจจะสวยน้อยกว่าใบมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ ห่อขนมได้3ห่อแล้ว สวยงามไหมคะ ห่อต่อไปจนเสร็จเลยค่ะ ตอนนี้ห่อขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ขนมประมาณ60ห่อ ต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟแรง จากนั้นนำขนมลงวาง ปิดฝานึ่งไว้ ใช้เวลานึ่งทั้งหมด 25 นาทีค่ะ อย่าลืมนะคะ นึ่งขนมใส่ไส้เราต้องใช้ไฟแรงค่ะ ครบ 25 นาทีมาเปิดดูขนมกันเลย นี่ค่ะ ขนมสุกเรียบร้อยแล้ว นำไปวางพักไว้ให้เย็นก่อนนะ พอขนมเย็นมาแกะชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมของครูดาห่อได้สวยมากๆเลยอะ ดูสิคะฐานแคบ ทรงสูง มองดูสวยงาม น่าซื้อน่าหา น่ารับประทานมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ตัวขนมแป้งนวลสีขาวนุ่มกำลังดีไม่มีเละเลย สีขาวตัดกับแป้งห่อไส้สีดำ ดูสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ครูดาแกะให้ดูอีกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นนี้ก็ไม่เละนะคะ ดูสวยงามน่ากินมากๆ แป้งนวลเซ็ตตัวกำลังดีเลยค่ะ ครูดาตักขึ้นมาให้ดูความนุ่มละมุนแล้วก็ไม่เละของขนมนะคะขนมสูตรนี้ทำตามวิธีทำของครูดาและตามสูตรของครูดา วางไว้นานแป้งนวลก็ไม่เละไม่คายน้ำนะคะ สวยงามน่ากินมากๆ มาดูความนุ่มหนึบของแป้งห่อไส้ขนมกันค่ะ ตอนตัดลงไปก็รู้เลยค่ะว่าแป้งนุ่มหนึบ กำลังดี นี่ค่ะ แป้งนวลไม่เละ ส่วนตัวไส้ก็ฉ่ำๆสีเข้มน่ากินมากๆเลยค่ะมาค่ะชิมด้วยกัน แป้งห่อไส้นุ่มหนึบ แป้งนวลนุ่มละมุนลิ้น มันเค็มลงตัวมากๆ ส่วนไส้ขนมก็หวานนุ่มละมุน ฉ่ำๆ ไม่หวานมากเกินไป รวมกันแล้วอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ครูดาทำออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ